เศรษฐกิจไทยปี หกแปด ดวงดาวท่าทางจะถึงยากคำว่าดวงดาวในที่นี้ก็คือโต สองเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าล่าสุดสำนักวิจัยชื่อดังออกมาบอกแล้วครับปีนี้ไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ แค่ หนึ่งจุดแปด ปีหน้าหมดแรงอีกไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ แต่แผ่วเหลือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แถมตัวเลขนี้ต่ำกว่า ไอ เอ็ม เอฟ มองซะด้วยซ้ำไปนะฮะนี่คือมุมมองจาก SCB EIC นี่นึกถึงสภาพภาวะเศรษฐกิจซอมบี้ สอง ปีติดต่อกันสำหรับประเทศไทยนะครับ ท่านผู้ชมครับศูนย์วิจัยเศรษฐกิจของธนาคารไทยพาณิชย์ที่เป็นรู้จักกันดีก็คือ SCB EIC เนี่ยนะครับได้ออกมาพูดถึงมุมมองของภาวะเศรษฐกิจในช่วงของไตรมาสที่สี่ปีนี้แล้วก็สรุปรวมเลยตลอดทั้งปีหกแปดและมองต่อไปในปีหกเก้าซึ่งรายงานฉบับนี้สิ่งที่เป็นน้ำหนักน่าพูดคุยกันมากก็คือเขามองอย่างนี้ครับว่าเศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น ไม่โตถึง สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ จะโตแค่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีหน้า SCB EIC มองว่า อย่าว่าแต่ เสมอปีนี้เลย เท่ากับปีนี้ หนึ่งจุดแปด ก็ไม่เห็นก็คือจะโตแค่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถามว่าการที่ทำให้เศรษฐกิจถูกถ่วงและหน่วงลงไปไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ สตาร์ทตั้งแต่ปีนี้นะครับมันมีปมหนึ่งที่น่าสนใจฮะว่านับตั้งแต่ช่วงครึ่งหลังของปีนี้ที่ผ่านมาขึ้นตั้งแต่มิถุนายนตั้งแต่อะไรมกราคมมีนาเมษาพฤษภามิถุนายนตั้งแต่กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย จนกระทั่งไปถึงมิถุนายนปีหน้าตีซะว่าสิบสองเดือนข้างหน้าถ้านับจากกรกฎาคมซึ่งผ่านมาแล้วนะฮะเศรษฐกิจไทยโตไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ้าวเดี๋ยวจะดูกันครับว่าที่สุดแล้วตรงนี้ทำไมถึงมันต้องมีสาเหตุมันต้องมีเครื่องยนต์กลไกอะไรครับที่ทำให้ตัวเคลื่อนเศรษฐกิจมันไม่เคลื่อนอย่างที่คิดไว้นะครับทีนี้ถามท่านผู้ชมนิดนึงนะครับถามท่านผู้ชมว่า คำถามของเราต่อไปนะครับเดี๋ยวสักครู่เอ๊ะเมื่อกี้เอาจบไปอยู่ตรงไหน อ่าคนไทย มนุษย์ออฟฟิศ ใช้ชีวิตกรรมกรท่านผู้ชมเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับคำพูดนี้นะครับ ตอนนี้คนไทยที่เป็นมนุษย์ออฟฟิศเนี่ยนะครับมีคำพูดหนึ่งเกิดขึ้นมาแล้วครับ ชีวิตมนุษย์ออฟฟิศนะฮะตำแหน่งหรือการทำงานมนุษย์ออฟฟิศแต่ใช้ชีวิตกรรมกรเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยถ้าเห็นด้วยพิมพ์เห็นด้วยนะฮะถ้าไม่เห็นด้วยพิมพ์ไม่เห็นด้วยแล้วส่งมาเลยนะครับนี่เป็นคำพูดที่มาจากทางด้านของเครดิตบูโรโดยผู้อำนวยการของทางด้านเครดิตบูโรพูดถึงเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นเลยครับว่าตอนนี้ภาระหนี้และการจ่ายหนี้ตัดต้นเนี่ยนะครับมันช้าอย่างมากๆเลยนะครับทีนี้เรากลับมาดูครับว่าทำไม SCB EIC มองอย่างนี้ว่าเราไม่โตถึง สองเปอร์เซ็นต์ ในช่วงสองปีนี้นะครับและถัดจากนี้ไปสิบสองเดือนเต็มๆเราอาจจะไม่โต หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซะด้วยซ้ำไป หนึ่ง ส่งออกชะลอตัวนะครับหลังจากที่ หกเจ็ด เดือนแรกเนี่ยดึงความต้องการในการส่งออกของปีนี้ในช่วงสี่เดือนสุดท้ายไปกองกันไว้เจ็ดเดือนแรกเป็นที่เรียบร้อยด้วยเหตุผลก็คือว่าตอนนั้นก็ไม่รู้หมู่หรือจ่าว่าตกลงอเมริกาจะเก็บภาษีเราเท่าไหร่กันแน่เพราะฉะนั้นก็รีบส่งออกไปถูกไหมครับทีนี้หนึ่งสัญญาแรกคือส่งออกชะลอตัวฮะ ถึงจะเจอ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ภาษีต่างตอบแทน reciprocal tariff เป็นที่เรียบร้อยนะฮะแต่อย่าลืมครับว่าไส้ในก็ยังเจรจาไม่จบ แถม สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เอาเข้าจริงๆเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านนะฮะที่เขามีฐานสูงในการส่งออกก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าห่วงและอีกอย่างหนึ่งคือสินค้าในกลุ่มของประเทศไทยเนี่ยก็อย่างที่หลายคนบอกครับว่าอยู่ในโลกเก่าไม่ใช่โลกใหม่นะฮะทีนี้ปรากฏว่าส่งส่งออกของไทยมีสัญญาณการชะลอตัวเนี่ยนะครับลองดูตัวเลขที่มันฟ้องออกมานะฮะ สิงหาคมส่งออกไทยขยายตัวได้ ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่เป็นการโตแบบชะลอตัวจากเดือนก่อนหน้านั้นคือกรกฎาคม และปรากฏว่าหมวดสินค้าที่โตเนี่ยนะฮะ นะกลายเป็นว่าทองคำฮะ ทั้งที่ประเทศไทยไม่มีเหมืองทองคำที่แบบเป็นเป็นล่ำเป็นสันเลยนะฮะเขาบอกการส่งออกทองคำแบบไม่ขึ้นรูป แบบไม่ขึ้นรูปนะฮะ เป็นการส่งออกทองคำแบบไม่ขึ้นรูปเนี่ยที่มากขึ้นตามราคาตลาดโลกที่มันแพงและทำนิวไฮแต่ถ้าเราตัดการส่งออกทองคำออกในเดือนกรกออกในเดือนสิงหาคมนะฮะ ส่งออกสิงหาคมเอาเข้าจริงอ่ะคือลบ สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะไม่ได้ขยายตัวนะครับนี่คือการชะลอตัวออกมาชัดแล้วนะฮะดังนั้นแล้ว SCBEIC ก็เลยมองว่าส่งออกในช่วงที่เหลือของปีนี้และก็ต่อเนื่องไปถึงส่งออกในปีหกเก้าเนี่ยเสี่ยงหดตัวสูงมากๆเลยนะครับซึ่งมันจะไม่โตตามเป้าก็อาจเป็นเรื่องที่ที่น่ากังวลใจนะครับดังนั้นถึงได้ถามท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่ครับท่านผู้ชมคิดว่า จริงหรือไม่จริงฮะ มนุษย์ออฟฟิศไลฟ์สไตล์ชีวิตกรรมกร ลองส่งมาดูนะครับ อันนี้เอาความรู้สึกท่านผู้ชมประเมินดูนะจริงหรือไม่จริงถ้าจริงพิมพ์จริงถ้าไม่จริงพิมพ์ไม่จริงแล้วส่งมานะครับทีนี้สัญญาณส่งออกชะลอตัวปั๊บไปตัวเครื่องยนต์ตัวที่สองคือการบริโภคภาคเอกชน ระยะต่อไปน่าห่วงครับ SCBEIC บอกเลยนะครับว่าความน่าห่วงของภาคการบริโภคเอกชนอยู่ตรงนี้ตรงไหนทราบไหมฮะเพราะลูกค้าของภาคเอกชนขณะนี้คือครัวเรือนประชาชนคนทั่วไปเนี่ยโดยเฉพาะครัวเรือนมีหนี้ครัวเรือนในระดับที่สูงถึง แปดสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี ไอ้ตัวเลขนี้มันลดนะฮะ จากเดิมเนี่ยเราเคย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อสองไตรมาสย้อนหลังแต่พอถึงไตรมาสล่าสุดเราเหลือ แปดสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าอ่ะนี่ควรจะลด ตัวเลขมันลดแต่มันลดมาจากอะไรเพราะแบงค์ไม่ปล่อย แล้วมันลดมาจากอะไรเพราะว่าคนที่เป็นหนี้เดิมก็ยังไม่สามารถชำระหนี้ได้กลับไปเต็มจำนวนเพราะฉะนั้นที่ลดคืออะไรฮะเพราะแบงค์ไม่ปล่อย นะฮะไม่ใช่ว่าคนแก้หนี้ได้นะครับคือมีแก้หนี้ได้บางส่วนแต่ไม่ทั้งหมดเท่านั้นเองนี่คือเครื่องยนต์ตัวที่สองที่มันไม่ไปนะครับเครื่องยนต์ตัวที่สามครับเงินเฟ้อประเทศไทยมีแนวโน้มติดลบไปอีกหลายเดือนด้วยทั้งที่ตอนนี้เงินเฟ้อของประเทศไทยนะครับชะลอตัวลงหกเดือนติดต่อกันแล้วและเดือนล่าสุดก็ติดลบนะฮะทีนี้การที่เงินเฟ้อมันติดลบเนี่ยนะครับก็เท่ากับว่าอะไรฮะนอกเหนือจากจะไม่กลับเข้ากรอบเงินเฟ้อทั้งปีนี้และปีหน้าแล้วนี่นะฮะนั่นก็แสดงว่าคนมีสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งมีตังค์แต่ รัดเข็มขัดมือใส่กระเป๋าไม่จ่ายเลยไม่ใช้เลยเพราะไม่มั่นใจกับเศรษฐกิจอีกกลุ่มหนึ่งคือไม่มีตังค์ แต่ก็ไม่รู้จะหาตังค์ซื้อข้าวของได้ไงนะฮะและสิ่งที่เกิดว่าเงินเฟ้อติดลบต่อเนื่องหลายเดือนตรงนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าราคาพลังงานเช่นน้ำมันในตลาดโลกตอนนี้มันขาลงจริงๆครับ ยิ่งปีหน้าเนี่ยสำนักงานพลังงานระหว่างประเทศเนี่ยซึ่งอยู่ที่อเมริกาแล้วก็ที่ปารีสมองตรงกันเลยว่าปีหน้าก็จะเป็นปีที่สองติดต่อกันที่น้ำมันดิบล้นโลกและปีหน้าจะล้นถึงสี่ล้านบาร์เรลต่อวันคิดดูสิครับว่าราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกเนี่ยจะยิ่งหนักหนักหนาสาหัสขนาดไหนถูกไหมครับในแง่ของราคานะฮะแต่ในแง่คนใช้ก็จะถูกต่อไปอ่ะเช้าวันนี้คุณได้เติมน้ำมันรับเทศกาลกินเจถูกที่สุดเลยนะฮะเฉพาะเบนซินในรอบสามปีครึ่งดีเซลถูกสุดในรอบหนึ่งปีครึ่งนะฮะ อ่ะยินดีด้วยนะครับทีนี้ต่อมาครับ เงินฝืดก็จะมีแรงกดดันมากขึ้นเรื่อยๆสำหรับประเทศไทยเพราะว่าเงินเฟ้อมันติดลบตั้งตัวมาเป็นตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับดังนั้นนี่คือสิ่งที่ SCB EIC มองครับว่าทำไมปีนี้โตแค่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าโตแค่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และนับจากนี้ไปเห็นชัดแล้วนะครับว่า สิบสอง เดือนนับจากกลางปีนี้ถึงกลางปีหน้าเศรษฐกิจไทยอาจจะโตไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซะด้วยซ้ำไปนะครับ